สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Jolly Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้จะชวนทุกคนมาทำเค้กโรลนมสดลายน้องวัวนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะลงมือตีส่วนผสมนะคะ ก็คือเราก็ต้องมาวอร์มเตาก่อนนะคะ วันนี้เราจะ อบด้วยรองน้ำนะคะ ก็คือใส่น้ำในถ้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงด้านล่างของตะแกรง เดี๋ยวเราก็จะเปิดที่ไฟ 150 องศานะคะ นี่วอร์มไว้เลย ส่วนผสมของลายน้องวัวนะคะ ก็จะมีเนยจืดค่ะ เราจะใช้อยู่ที่ 10 กรัมนะคะ น้ำตาลไอซิ่ง 10 กรัม ไข่ขาว 25 กรัม แป้งเค้ก 10 กรัม ผงชาโคก็ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ หรือถ้าใครไม่มีผงชาโคเราก็ เปลี่ยนเป็นแป้งเค้ก 15 กรัม แล้วก็เป็นสีผสมอาหารสีดำก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าใส่เป็นสีผสมอาหารเราก็จะใช้เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ดำสนิทเลยอะค่ะ มันจะออกเป็นสีแบบว่า ดำดำแต่ว่าดำไม่สนิทอะค่ะ ส่วนของตัวเนื้อเค้กนะคะ ก็จะมีแป้งเค้ก 70 กรัม น้ำตาลทราย 20 กรัม ผงฟู ครึ่งช้อนชา ไข่แดงนะคะ เบอร์ 1 นะคะ 3 ฟอง น้ำมันรำข้าว 50 กรัมนะคะ นมสด 80 กรัม เกลือเศษ1/4ช้อนชาค่ะ ส่วนที่ 2 นะคะ ส่วนของเมอแรงก็จะมีเป็นไข่ขาว เบอร์ 1 3 ฟอง น้ำตาลทราย 60 กรัม มะนาว 1 ซีกนะคะ ส่วนผสมของเราก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำลายน้องวัวกันก่อนนะคะ ก็คือใส่เนยจืดลงไป แล้วก็น้ำตาลไอซิ่งนะคะ แล้วเราก็คนให้เขาเข้ากัน พอส่วนผสมของเราเข้ากันได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่ ไข่ขาวลงไป คนให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็เติม แป้งลงไป ตามด้วยผงชาโคนะคะ ส่วนผสมของเราที่ได้นะคะ ก็จะเนื้อเนียน ละลายเข้ากันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำ ถุงบีบ มาใส่นะคะ ถาดที่เราใช้วันนี้จะเป็นถาด 8x8 ค่ะ ด้านล่างจอยจะ ทาไขมันหรือว่าน้ำมันพืช หรือว่าเนยขาวนะคะ ด้านล่าง แล้วก็วางด้วยกระดาษไขอีกทีหนึ่ง เวลาที่เราจะตัด หัวบีบนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดปลายนิดนึงนะคะ เพื่อทำลาย เราก็วาดลายตามจินตนาการของเราได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ ส่วนของเนื้อเค้กนะคะ เราก็ใส่ไข่แดงลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เราก็คนให้เขาเข้ากันค่ะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่ นมสดลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันรำข้าว น้ำมันรำข้าวจะใช้เป็นของคิงนะคะ คือใช้เป็นประจำอยู่แล้ว ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมา ร่อนแป้งนะคะ ลงไป แล้วก็ผงฟู เกลือป่นนะคะ ร่อนรวมกันไปเลย ค่อยๆคนนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ถ้าใครมีเป็นกลิ่นนมสด นมสดนะคะ ก็คือให้หยดใส่ลงไปได้นะคะ เพิ่มความหอม พอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้เลยค่ะ เราก็เทไข่ขาวลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็จะตีให้เขาเป็นฟองหยาบๆนะคะ ก็ บีบน้ำมะนาวใส่ค่ะ เมื่อกี้ลืม เสร็จแล้วเราก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไป นี่นะคะ เราก็จะตีให้เขาตั้งยอดอ่อนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไปใส่กับส่วนผสมแรกเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทยอย แบ่งตัก เมอแรงของเราใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ค่อยๆตะล่อม ไปให้เขาเข้ากันนะคะ พยายามตักที่ก้นอ่างของเราขึ้นมานะคะ เพื่อให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดียิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเราตีส่วนผสมไม่เข้ากันนะคะ ก็จะทำให้เค้กของเราคือเป็นไตค่ะ เค้กเป็นไตเนื้อด้านนะคะ มันจะไม่นุ่มค่ะ จริงๆถาดที่เราใช้ในการอบก็คือ 9x9 นะคะ แต่ทีนี้ ที่บ้านจอยไม่มีค่ะ ก็เลยใส่เป็น 8x8 แต่ว่าเราก็จะไม่เทส่วนผสมทั้งหมดลงไปนะคะ ก็คือเหลือไว้ เพราะว่าถ้าสมมติว่า เราเทใส่ลงไปหมดเลยก็คือ มันก็จะแบบว่าม้วนยากค่ะ พอเรามั่นใจแล้วนะคะ ว่าส่วนผสมของเราคือเข้ากันหมดแล้วนะคะ เราก็นำไปเทใส่ในถาดเลยค่ะ เราไม่เทหมดนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเทประมาณนี้ แล้วเราก็ เกลี่ยมุมให้เขาเท่าๆกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันค่ะในการไล่ฟองอากาศนะคะ ก่อนที่เราจะนำเข้าเตาอบนะคะ เราก็จะเคาะก่อน สัก 2-3 รอบค่ะ เสร็จแล้วนำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ เราจะอบไฟ 150 องศา นานประมาณ 30-35 นาทีนะคะ หรือว่าแล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านค่ะ ก็ให้สังเกตกันเอาเองนะคะ เค้กของเราก็ อบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะใช้มีดนะคะ มาแซะ ด้านข้าง ออกก่อนนะคะ เวลากลับด้านมันก็จะได้แบบว่า ออกได้ง่ายค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำตะแกรงอีกอันนึงนะคะ ออกนี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ค่อยๆแกะกระดาษไขออกนะคะ ระวังลายเขาจะหลุดนะคะ บางลายมันก็หลุดออกนะคะทุกคน แต่ก็ได้อยู่ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะรอให้เขา เย็นก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยนำไปทา วิปปิ้งครีมนะคะ พอเย็นแล้วนะคะ เราก็จะใช้กระดาษไข วางลงไป แล้วก็กลับด้าน เดี๋ยวเราก็จะม้วนไว้ก่อนนะคะทุกคน เราจะใช้วิปปิ้งครีมนะคะ ประมาณ 150 กรัม เดี๋ยวเราก็จะตีให้เขา เป็นเนื้อโฟมนะคะ เราจะตีจนเขาตั้งยอดนะคะ น่าจะได้แล้ว เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเติมนมข้น 20 กรัมนะคะ ลงไปเลย อันนี้เราใช้นมข้นหวาน แล้วเราก็ คนให้เข้ากันค่ะ เราก็จะทาให้หนาหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ม้วนเลยค่ะ กดลงไปนิดนึงนะคะ ตัวนี้ถ้ามันเลยออกมาเราก็ตักออก พับซ้ายพับขวานะคะ แล้วเราก็นำไปแช่ตู้เย็นค่ะ ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้แยมโรลนมสดนะคะ ลายน้องวัว ไว้ทานเล่นกันได้เลยค่ะ ที่ลายมันหลุดออกนะคะ ทุกคนก็คือ อาจจะบีบบางเกินไปค่ะ ทีนี้ถ้าใครทำนะคะ เพื่อนๆก็บีบให้มันหนาขึ้นค่ะ ลายเรามันก็จะได้ไม่หลุดลอกออกนะคะ ตัวนี้จะก็ทำไว้ทานนะคะ ก็อาจจะไม่ได้สวยงามมาก แต่ก็ พอใช้ได้อยู่นะคะ ติชมหรือว่าให้กำลังใจใต้คลิปได้นะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ